เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับรถปี เก้าเจ็ด สวยๆเดิมๆครับกับราคา สองหมื่นห้าพัน บาทเอาไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องเปียกฝน เบาะผ้าเดิมโรงงานครับผ้าสลับหนังสภาพดีๆสวยๆกระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power ภาษีหกแปดนู่นเลยนะครับใช้กันยาวๆกันปีหน้าหกแปด แอร์ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นน้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลสบายๆไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน สีสันก็ตามนี้ครับมีตำหนิริ้วรอยบ้าง เอาไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองขี่ทางไกลได้นะครับ กันแดดกันฝนใจตลาดซื้อกับข้าวไม่ต้องหอบกันพลุงพลังกับข้าวกลางคืนก็ปลอดภัย เล่มเอกสารชุดโอนครบ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ